ดีทุกคนค่ะใครไหนงามมาหนีท้ายเองถ้าไม่มโหคีท้อยยินเนี่ยเยริยินไหนเยริถ้าไม่มโหสิเสยเกทริเนี่ยเยสายย่าราမျိုးဖြစ်လာနိုင်ပါတယ်စိုးရိမ်ကြမှာရှိပါဘူးရှင်ချိပီလీစားမှုရှိစကားပြောစုမှုအတွက်တိထားတက်နာတွေကိုနှ मिनट အတွင်းတင်လိုက်ကြရအောင် ana banyue ne saka ma pyo khe ku ye sait ni sait tha ko patthama song pinsin ya ba me le sa mu ne yin chi mu ga adikam mo amye ran pyung pya ba saka pyo rai ma mingli so yin kha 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 yok ja li so yin khrap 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 a ra ko the pyo bo ma mi ba ne no ye ko thai lo tam luat tam luat tam luat เย่บผิวซีชันทำเย็บผิวซีสิ่งสําเรเกี่ยวกับผิวซีทุกเมล็ดสีแดงีกับเมกอนลีริชิบาร์เร่ทุมีตดจักรอเปก้าลาดาเลมาจากที่ไหนคะมาจากที่ไหนคะมาจากที่ไหนคะมาลาดาจากที่ไหนคะเปกาเลมาจากที่ไหนคะเปกาลาดาเล่เปด้อมเลยสุยไปไหนคะไปไหนคะไปไหนคะไปตัวละ ไหนคะเปตัวมาเลไปไหนคะเปตัวมาเลรูตการ์อลาราบมาจากโลตัสค่ะมาจากโลตัสค่ะมาจากโรตัสค่ะมาลาดะจากโลตัสรูตากะมาจากโลตัสค่ะรูตากะลาดะรูตัสกูตัวมะรูบ้จะไปโลตัสจะไปโลตัสจะไปโลตัสจะไปตัวบุโลตะโลตะ จะไปลูตัดลูตัดขูตัวบุถ้ารู้นอาจะมีต่เจออยากไรรู้สายวสายเรีนจะใครนับวะติงสายวสายเรียนวิทยาบีบั๊ขอดูเอกสารหน่อยค่ะขอดูเอกสารหน่อยค่ะขอดูเอกสารหน่อยค่ะขอดูยาบีบั๊เอกสารสายวสายเรีนหน่อยค่ะยาบีบั๊ขอดูเอกสารหน่อยค่ะสายวสายเรีนจะเชปคยาบีบั๊บยาบีบั๊บจะบับเบ๊ได้ค่ะนี่ค่ะ ได้ค่ะนี่ค่ะได้ค่ะนี่ค่ะได้ค่ะยาบาเดนี่ค่ะดาบาเบก้ามองนี่ยังยืนยันในทวิตอ่ะค่ะปารีมีน่าเลยเป็นรูปยามพี่ยามเลสเรววาจาเลือกกูทักจี้อย่างนี้ยืนยันบอกกับทากคนใช่ปีบ้าหยุดค่ะหยุดค่ะหยุดค่ะ เฮริคากูก็ยัะไล่ปียินจีซสอนเล่นนู้สับลูบาเร่น้าวเธตจะรูปย้อนหน้าก้าพาลูยีซิกันชุบเผตาเล่ทำไมถึงทำผิดกฎจราจรคะทำไมถึงทำผิดกฎจราจรคะทำไมถึงทำผิดกฎจราจรคะทำไมปาพิลูทำผิดมาเดะกฎจราจรยีซิกันทำไมถึงทำผิดกฎจราจรคะปาพิลูยีซิกะเผาเพี้ยดาเล่ เอริค่ะกูกำังเตรียมบี่ยินดีสว่างวุ่นขันต้ามันนามโยกูดิลูมิวเปลี่ยวลุยยาบาร์เอเต้ามันมาเร็วบัตติลุลลอบีร่าบ้าขอโทษค่ะไม่ได้ตั้งใจค่ะขอโทษค่ะไม่ได้ตั้งใจค่ะขอโทษค่ะไม่ได้ตั้งใจค่ะเอริค่ะมาเยนทงเย่กะเต้กูเปลี่ยนบีบาเลยไหมเต้มาเยนมังไลายเส้นชีบาต์ละคุณมีใบขับขี่ไหมคะคุณมีใบขับขี่ไหมคะคุณมีใบขับขี่ไหมคะคุณเต มีชื <t od ian |ms|> ่อละใบขับขี่ยิมมองไรเซนคุณมีใบขับขี่ไหมคะเต็มหมายิมมองไรเซนชื่อละเอริคาม่ยามโยตะนาการะปาบาระยาบีบาเมมีค่ะเดี๋ยวให้ดูค่ะมีค่ะเดี๋ยวให้ดูค่ะมีค่ะเดี๋ยวให้ดูค่ะมีค่ะปาบาเดเดี๋ยวให้ดูค่ะยาบีบาเมมีค่ะเดี๋ยวให้ดูค่ะปาบาเดี๋ยาบีบาเม ทักลูกูก็ทายสก้ากูติดใจชาหน้ามะเลงปุ๊บปุ๊บเลเล่แมุ่ณลูปยำยอลูยป่าไรจะนนจะมาหน้ามะเลยบูผมดิฉันไม่เข้าใจค่ะผมดิฉันไม่เข้าใจค่ะผมดิฉันไม่เข้าใจค่ะผมดิฉันจะนอนจะมาไม่เข้าใจค่ะหน้ามะเลยบูผมดิฉันไม่เข้าใจค่ะจะนอนจะมาหน้ามะเลบาบูอังเลยลูปยอลุยมละพูดภาษาอังกฤษได้ไหมคะ พูดภาษาอังกฤษได้ไหมคะพูดภาษาอังกฤษได้ไหมคะพูดเปียร่าภาษาอังกฤษอิงกเรลุได้ไหมคะย่าล่ะพูดภาษาอังกฤษได้ไหมคะอิงกเรลุเปียรุย่าล่ะไทยอานาบายนี่เนี่ยဆက်ဆံရမှာအဓိကတော်ချက်ကတော့အစ်စတိငိမ့်စွာနေခြင်းနဲ့ရှင်ကြီးစွာပြောဆိုခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်ဘယ်ညော်ကူပဲသွားသွားခုရေဆာရွက်စာရန်တွေကိုအမြဲတမ်းဆောင်းထားပါအခုပြောပြခဲ့တဲ့ဒီစကားစုလေးတွေကသင်ကိုအများကြီးအထောက်အကူပြုပေးပါလိမ့်မယ် Uh